การเดินทางไปร้านคาราเกะเคียวไดสาขาปั๊มปตท.ถนนพระราม 2 เดินทางง่ายมากๆเลยนะคะ ใช้ถนนพระราม 2 ขาออก จากโลตัสพระราม 2 ไปประมาณ 500 เมตร จะเจอปั๊มปตท.ร้านอยู่ในปั๊มเลี้ยวรถเข้าไปก็เจอเลย ป้ายสีเหลืองๆอยู่ตรงนั้นเอง
สวัสดีค่ะ วันนี้เพจมาจะรีวิวให้ฟังวันนี้เราอยู่นอกสถานที่นะคะ เราจะมาตามหาไก่ เขาบอกว่าเป็นไก่คาราเกะแท้ ต้นตำรับแท้จากญี่ปุ่นเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มปตท.ถนนพระราม 2นะคะ นี่คือร้านไก่คาราเกะนะคะ คาราเกะเคียวไดนะคะ ต้นตำรับญี่ปุ่นแท้ 100% เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่าไก่เขาจะอร่อยมากขนาดไหนสมความล่ำลือหรือเปล่านะคะ ค่ะได้แล้วค่ะอาหารของเราวันนี้นะคะแต่ก่อนอื่นที่เราจะพูดถึงอาหารนะคะ บรรยากาศร้านทุกคนค่ะดีมากๆ เหมือนร้านอาหารที่ญี่ปุ่นเลยนะคะ แล้วก็อาหารของเราที่เราสั่งวันนี้เป็น ชิคเก้นนัมบังนะคะเขาบอกว่าคนสั่งเยอะมากเป็น signature ของร้านเลยก็ว่าได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันดูว่าเนื้อไก่แล้วก็ซอสเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ซอสเนี่ย เหมือนเป็นมายองเนสนะคะ ก็จะมีความ เปรี้ยวๆเค็มๆนะคะ เข้มข้นอร่อยมากๆเลย แล้วก็เขาก็จะเสิร์ฟกับข้าวญี่ปุ่น แล้วก็มิโซะซุปด้วย
ใครที่เป็นสาวกไก่ทอดนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ คาราเกะเคียวได ไก่ต้นตำรับญี่ปุ่น 100% เลยค่ะ